สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนสิงหาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถทักไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่เขาคนนั้นคิดยังไงนะครับไพ่ใบแรก คิงถือเหรียญ Five of Wheel Five of Wands ไพ่ Justice แล้วก็เป็นไพ่ Knight ถือไม้โอเคครับไพ่มีความรู้สึกในลักษณะของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวกรกฎลัคนากรกฎอาจจะต้องให้เวลาในการคิดการตัดสินใจนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการปรับทิศทางไปในทิศทางที่ดีขึ้น ใครที่กำลังมีปัญหากำลังมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะยังดูไม่ค่อยลงรอยกันนะครับหรืออาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะดูมีความยากนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกระหว่างกันและกันอาจจะแบบค่อยเป็นค่อยไปบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้แสดงความหวานให้กับตัวคุณสักเท่าไหร่นะครับตอนมี passion มีความรู้สึกมีแรงปรารถนาเขาก็อยากจะเข้าหาตัวคุณแต่เมื่อเวลาหนึ่งเขาอาจจะมีความรู้สึกแบบเหมือนหยุดนิ่งดูเงียบดูแบบดูไม่ค่อยแบบเข้าหาตัวเราสักเท่าไหร่บางทีมันก็อาจจะทำให้ความรู้สึกของคุณอาจจะตกระกำลำบากความรู้สึกเหมือนกับเขาอาจจะดูไม่ค่อยแบบหวานอาจจะดูไม่ค่อยแบบดูการใส่ใจการดูแลหรือไม่ค่อยแบบ take care อะไรกับตัวคุณมากอะไรประมาณนี้คิงถือเหรียญจริงๆเขาก็ยังโฟกัสกับตัวคุณเพียงแต่เขาอาจจะไม่ได้อย่างที่บอกอาจจะไม่ได้หวานนะประมาณนั้นนะครับเขาอาจจะดูแบบโฟกัสแต่ห่างๆห่วงๆอะไรแบบเนี้ยคิงถือเหรียญเป็นอะไรที่เขายังดูมีความรู้สึกในเรื่องของความหนักแน่นความมั่นคงกับตัวคุณอย่างที่บอกแหละว่าบางครั้งอ่ะการที่มี passion อ่ะมันก็ทำให้เขาแบบอยากจะเข้าหาตัวเราได้ดีมากขึ้นแต่บางครั้งเขาก็อาจจะดูเงียบดูนิ่งไปนะครับมีปัญหากับตัวเราในบางครั้งก็มีนะครับ Five of Wands ในช่วงครึ่งเดือนหลังอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีปัญหากับความคิดหรือว่าอะไรที่ดูมีความรู้สึกแบบไม่ลงรอยกันเนี่ยต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับอาจจะมีเกณฑ์ของการแบบเขาเรียกว่าดีละเหมือนเรียกร้องความรู้สึกในสิ่งต่างๆที่เขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจไม่ได้แบบ take care ในสิ่งที่คุณรู้สึกมันอาจจะทำให้คุณมีความเป็น negative บ้างค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจไพ่ The Justice นะครับผมไม่ได้บอกว่าตัวคุณเรียกร้องทุกคนไม่ได้แปลว่าตัวคุณแบบ พูดหรือคิดหรือทำอะไรเนี่ยโดยการที่แบบว่า ต้องไปจัดเต็มใส่เต็มตลอดเวลาผมไม่ได้พูดนะครับผมแค่บอกว่าบางคนที่คุณอาจจะกำลังคาดหวังอยู่กับความรู้สึกที่อยากจะให้เขาเติมเต็มบางคนอาจจะกำลังมีปัญหากันทะเลาะกันก็มีนะครับหลายคนชอบมาบอกว่าหนูไม่ได้คิดแบบนั้นหนูไม่ได้คิดแบบนี้ผมไม่ได้เดาใจใครนะครับผมทายเรื่องของความรู้สึกกับความรักที่เขามีต่อตัวเราเนาะ ประมาณนี้ก็อยากจะบอกว่าค่อยๆคิดค่อยๆทำเพราะว่า Justice มา balance สมดุลให้ดีการตัดสินใจของคุณมันเป็นสิ่งที่จะทำให้ตัวคุณ กับเขามีความรู้สึกมีแรงดึงดูดนะครับที่ดีต่อกันได้ประมาณนี้ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าดวงของคุณนะครับเขาจะคิดยังไงเพิ่มเติมกันบ้างขอไพ่เพิ่มเติมนะครับให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่6ดาบ5ไม้มานะครับ5ไม้มาเหมือนกันเลยแสดงว่าสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังคือ5ไม้โอ้2ถ้วยมาแล้วนะครับ10ไม้ไพ่ใบสุดท้าย9ไม้อิทธิพลใต้สำรับโอ้เดวิลนะครับ เท่าที่ดูนะความรักความสัมพันธ์ของคุณนะกำลังมีปัญหากับความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจนะครับมันทำให้เกิดลักษณะของการมีความหึงหวงความ วิตกความกังวลเพราะว่าไพ่5ไม้เนี่ยขึ้นมาถึง2ใบแสดงว่ามีโอกาสที่คุณกับเขาจะมีปัญหาใจกันกับความรู้สึกแล้วก็อาจจะดูมีความหนักมีความหน่วงด้วยนะครับทำให้เขาอาจจะมีการคิดการตัดสินใจอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาเพราะอะไรเพราะคุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันทะเลาะกันแบกความรู้สึกกันอยู่ก็เหมือนซอมบี้นะครับไพ่ใบนี้คือ9ไม้นะจริงๆอ่ะใจเขาก็อยากเลิกนะแต่เขาอาจจะยังแบบรักคุณอยู่ก็ได้เขาเลยอาจจะยังไม่อยากปล่อยคุณไปอะไรประมาณนี้ความรู้สึกของเขาเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยอาจจะมีแบบความไม่ชัดเจนเพราะมีไพ่เดวิลมานี่คือปัญหาที่คุณอาจจะกำลังเจอที่คุณทะเลาะกันที่คุณตกระกำลำบากความไม่เข้าใจหรืออะไรต่างๆเนี่ยหรือความรู้สึกที่คุณรู้สึกเขาปล่อยปละละเลยคุณเนี่ยมันอาจจะคิดนะครับหรืออาจจะไปถึงในเรื่องของการที่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไปโฟกัสว่าเขามี third party นะครับหรือเขามีคนอื่นหรือเขาไม่ชัดเจนกับเรามันทำให้เราค่อนข้างมีปัญหาในการทะเลาะกันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะในเรื่องของการที่ไม่ถูกเติมเต็มนี่แหละมันคือจุดเริ่มต้นของปัญหาของสิ่งที่คุณกำลังมีถ้าผมพูดมาถูกต้องแสดงว่าตัวคุณเองต้องพยายามค่อยๆตัดสินใจรอดูสถานการณ์เขาอาจจะยังรักคุณอยู่ก็ได้นะไพ่2ถ้วยเกิดขึ้น2ถ้วยแปลว่า soulmate แปลว่าคุณกับเขาอ่ะยังเป็นคู่กันเขาอาจจะไม่ได้อยากปล่อยคุณไปแต่สิ่งที่คุณอ่ะไปกดดันหรือไปเป็นปัญหากับเขาไปทะเลาะกับเขาเห็นหน้ากันก็ทะเลาะกันเห็นหน้ากันก็พูดแต่เรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆนะครับมันทำให้เขาค่อนข้างดูแบบ คือไม่โอเคเลยอะกับความรู้สึกเหล่านั้นก้าวไม้นะครับมันก็เลยทำให้ตัวเขาค่อนข้างดูแบกภาระแบกความรู้สึกในสิ่งต่างๆแล้วก็ต้องมาทะเลาะกับตัวคุณมันเลยทำให้เขาค่อนข้างดูแบบ negative กับความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้ดังนั้นถ้าเกิดคุณนะครับค่อยๆตัดสินใจค่อยๆเป็นค่อยๆไปอาจจะยังพอที่จะทำให้เขานั้นค่อยๆปล่อยวางได้ดีขึ้น8ดาบนะครับเอาไม่ใช่ไพ่ใบนี้คือเป็นไพ่6ดาบ6ดาบเนี่ยแปลว่าการฟื้นฟูการเยียวยาการ move on เขาอาจจะค่อยๆเยียวยาได้ถ้าคุณไม่ไปแบบอะไรกับเขามากเกินไปไม่ใช่ว่าคุณไม่มีสิทธิ์นะครับแปลว่าเอ้ยฉันถูกแต่ฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรเลยเหรอบางคนอาจจะคิดประมาณนี้คืออยากจะบอกว่าที่ผมพูดทั้งหมดคุณแค่เอาไปไตร่ตรองไม่ต้องเอาแบบทั้งหมดของสิ่งที่ผมพูดเนี่ยแล้วเอาไปจัดการชีวิตตัวเองขนาดนั้นเอาไปปรับประยุกต์ใช้นะครับไม่ได้แปลว่าให้ยึดคำพยากรณ์ของผมแล้วไปตัดสินใจแบบนั้นไม่ได้นะครับเราต้องเอา สิ่งที่ผมบอกเนี่ยมาเป็นแนวทางแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปเอาไปย่อยแล้วเอาไปตกผลึกกันอีกครั้งหนึ่งบางคนฟัง3รอบ4รอบกว่าจะเข้าใจนะครับว่าผมพูดอะไรสื่อถึงอะไรแน่นอนคนที่สื่อถึงออกไปแปลว่าเราสื่อออกจากความรู้สึกของเราเราถึงพูดได้แต่คนที่รับเนี่ยบางทีเนี่ยต้องทำความเข้าใจต้องย่อยก่อนนะครับจริงๆอ่ะผมอยากจะพูดละเอียดยิบเลยแต่กลัวมันจะดูน่าเบื่อกลัวมันจะแบบไม่มีเวลาก็เลยต้องพูดแบบ เขาเรียกไงดีล่ะเหมือนแบบไม่ได้ มาตอบคำถามแบบตรงๆเป๊ะๆทุกคำถามให้พวกคุณได้นะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยก็คือบอกว่าจริงๆอ่ะเขาอาจจะค่อยๆเยียวยาตัวเองได้เพราะว่าเขาอาจจะระลึกถึงว่าอย่างน้อยเขาก็ยังรักคุณยังมีความรู้สึกที่ดีกับคุณอยู่นะครับกับการที่เรากับเขาอาจจะมีปัญหากันก็จริงเนี่ยเขาอาจจะเข้าใจในบริบทหนึ่งแต่เขาแค่ไม่เข้าใจว่าตัวคุณเองนะครับทำไมต้องแบบเหมือนยึดติดอยู่กับปัญหายึดติดอยู่กับความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นจนเกินไปมันอาจจะทำให้เขากับเราเนี่ยมี mindset ที่ต่างกันนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะยังดูค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแปลงค่อยๆนิ่งไปต่อให้คุณถามเขามากเท่าไหร่เขาก็อาจจะไม่ได้บอกคุณมากหรอกเพราะว่าคิงถือเหรียญเนี่ยเป็นคนที่มีอีโก้ในตัวในตนของตัวเองอยู่นะครับมีความหนักแน่นมีความมั่นคงในตัวในตนนะครับเขาอาจจะยังมี passion มีความรู้สึกที่ยังอยากไปกับคุณนะครับตอนนี้เขาอาจจะกำลังตัดสินใจนะครับว่าตัวเขาเองจะเลือกในการที่จะทำอย่างไรกับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อตัวคุณแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วไพ่นะครับได้บอกเรา เอาไว้แล้วว่า สองถ้วยยังไงเขาก็อาจจะยังเลือกเราอยู่แค่อาจจะต้องรอให้เขาตัดสินใจแล้วคุณอย่าไปกดดันนะค่อยเป็นค่อยไปอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไปถึงนะจุดปลายทางความรักความสัมพันธ์ที่ดีงามความรักที่มีความสุขความสมหวังการเติมเต็มกันและกันเพราะว่าคิงถือเหรียญเนี่ยยังไงเขาก็ยังเห็นคุณค่าของความรู้สึกที่มีต่อตัวคุณนะครับอัศวินถือไม้คือจริงๆเขายังมี passion หมายถึงแรงดึงดูดแรงปรารถนาที่ยังมีต่อตัวคุณอยู่นะครับยังมีโอกาสที่คุณจะมี commitment หรือความรักความสัมพันธ์ที่ดีงาม ความรักที่อาจจะมีความสุขความสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนา ถ้าคุณใช้สติในการคิดการตัดสินใจนะครับ โดยที่ไม่ใช้อารมณ์เนาะ ดาบเนี่ยเป็นตัวแทนของเขาเรียกว่าความคิดนะครับ หรือว่าสติที่อาจจะไว้ตัดในเรื่องของปัญหาและอุปสรรคได้ ดังนั้นก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ